สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gold Buddy นั่นเองครับวันนี้เราจะมาวางแผนในการเทรดทองคำในสัปดาห์หน้ากันนั่นเองครับผมซึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะผมก็ได้ทำการวางแผนให้กับทุกๆคนไปนั่นเองครับแล้วก็ได้อย่างที่ตามเป้านะก็เนี่ยเห็นไหมครับว่าเราได้ทำการ buy ช่องนี้นะครับกราฟทองคำเนี่ยก็ทำการขึ้นไปนะครับแล้วก็ไป sell ที่เป้าด้านบนนั่นเองครับแล้วก็จากนั้นกราฟเนี่ยก็ลงมาถึงโซน buy ด้านล่างของเรานั่นเองครับพอหาจังหวะ buy ได้เราก็ buy ขึ้นไปที่โซน sell อีกรอบหนึ่งที่เป็นแนวต้านผมก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยแผนที่เราวางไว้ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันก็ยังอยู่ในกรอบโซนประมาณนี้นั่นเองครับและในวันสัปดาห์นี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่ากราฟทองคำของเราเนี่ยมันจะไปถึงไหนนั่นเองครับผมเดี๋ยวเราไปดูกราฟ DXY ก่อนนะครับว่ากราฟ DXY เนี่ยจะไปในทิศทางไหนเนาะซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทั้งที่เราได้ดูข่าวไว้นะครับผมก็ DXY ณเวลานี้นะครับผมกำลังให้ sell ไว้ตรงนี้นั่นเองครับถ้า DXY ไม่หลุดแนวต้านนี้นะครับผมกราฟ DXY เนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่ ลงมาต่อได้นะครับผมซึ่งอาจจะทำให้ทองขึ้นนะลงมาประมาณนี้นะครับผมซึ่งเพราะว่าตรงนี้มันทำที่ผมตีไว้มันคือ Divergence นะครับผม Bullish Divergence เนาะซึ่ง Volume ตรงเนี้ยก็อาจจะมีแรงที่จะทำให้กราฟ DXY เนี่ยลงมาก็ได้นั่นเองครับซึ่งเป้าของเราเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจะไปถึงไหนแล้วกันเนาะเพราะว่ามันมีข่าวในสัปดาห์หน้าด้วยนะครับว่า DXY ของเราหรือเงินดอลลาร์ของเราเนี่ยมันจะไปไหนเนื่องจากมีการประกาศตัวเลขเฟดด้วยเนาะนี่ก็จะเป็นกราฟทองคำ Time Frame Day นั่นเองครับผมซึ่งกราฟทองคำใน Time Frame Day ณเวลานี้นะครับผมมองเห็นว่ามันมีโอกาสที่ถ้าทะลุ High ที่ 1953 ขึ้นไปได้เนาะในสัปดาห์หน้านะครับผมมีโอกาสที่จะทำลายโครงสร้างเทรนขาลงขึ้นไปได้แล้วก็กลายเป็นแนวโน้มขาขึ้นได้นั่นเองครับเนื่องจากมีการยก low ตรงนี้แล้วนั่นเองฮะแต่ว่าถ้าสมมุติว่ากราฟทองคำไม่สามารถเบรก1953 1950 ได้ผมก็ยังมองว่ากราฟทองคำมีโอกาสลงต่อนั่นเองครับผมมีโอกาสลงต่อถึงไหนเดี๋ยวเราค่อยวัดเป้าฟิโบนัชชีกันดูนั่นเองครับซึ่ง Time Frame Day นะครับผมก็ในสัปดาห์ที่แล้วปิดแท่งเป็นแท่งเขียวนะครับแล้วก็มีอาการถอดไส้ลงมานิดหน่อยนะครับก็ลงมา test อาจจะขึ้นต่อก็เป็นไปได้นะครับผมอันนี้ก็ดูกันไปก่อนสำหรับ Time Frame Day เนาะถ้าย้อนไปดู Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับกราฟทองคำยังไม่ทำการ break high ตรงนี้ก่อนนะครับก็ยังมีโอกาสลงต่อได้นะครับผมลงมา test demand นี้นะครับผมที่ 1910 ก่อนก็ได้นะแล้วก็ขึ้นต่อไปนั่นเองครับนะเพราะว่ามันทำการยก low เนาะอันนี้ก็เราก็มองภาพนี้ไปก่อนนะครับถ้าหลุด low ตรงนี้นะผมก็มีโอกาสลงไปได้ 1890 ได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับผมใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับผมแต่ถ้าสมมุติว่า break high ตรงนี้ไปได้เป้าของเราก็คือ 1950 นั่นเองครับอ่ะย้อนไปดู time frame 1 ชั่วโมง time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยกราฟทองคำมีอาการนะครับผมที่ทำการยก low แล้วก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นระยะสั้นๆนั่นเองครับผมซึ่งมีโอกาสที่จะติดแนวต้านหรือติดเส้น trend line ตรงนี้นะครับผมแล้วมีโอกาสขึ้นต่อได้นะครับผมเป้าของเราก็ไปอยู่ที่ 1935 นะครับตรงนี้ 1 ส่วนนะครับผมแล้วก็ 1940 1945 แล้วก็ 1950 ประมาณนี้นะครับผมอันนี้นะครับก็จะเป็นระยะที่ทองคำจะขึ้นต่อนะครับผมแต่ถ้าขึ้นต่อไม่ได้นะครับผมก็อาจจะมา test 1920 แถวๆนี้นะครับซึ่งตรงนี้มันทำ demand ไว้ด้วยเนาะนี่ตรงนี้นะครับ โซนนี้อาจจะมา ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ขึ้นต่อนะครับ test ตรงนี้ก่อนแล้วก็ ขึ้นต่อได้นะครับผมหรือว่ากราฟจะ sideway ในช่วงนี้ก่อนเพื่อรอข่าวประกาศของเฟดด้วยนั่นเองครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับ มุมมองนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาวัดเป้าฟิโบนัชชีนะครับผมสำหรับกราฟทองคำใน time frame 1 ชั่วโมงเพื่อดูระยะแล้วก็ค่อยไปหาจังหวะเข้าใน time frame 15 นาทีแล้วกันเนาะอันนี้ผมวาด สวิงนี้นะครับผม ตรงนี้ก่อนสวิงนี้นะครับผมมองเห็นกันหรือเปล่าสีเขียวเปลี่ยนสีแป๊บ สวิงนี้สีเหลืองนะครับผมให้เป้านะครับผมของทองคำ นะครับที่ผมจะทำการ buy ไม้แรก ไม้แรกคือตรงนี้นะครับ เป้าที่ผมจะให้นะครับผมก็คือไม้แรกครับประมาณ1915เนาะโซนนี้นะครับ เนี่ยโซน demand นี้นะครับ ที่เราจะทำการ buy เพราะว่ามันเป็น โซนที่ ถ้ากราฟทองคำเนี่ยมา test ตรงนี้อาจจะมีโอกาสที่จะขึ้นไปได้ ส่วนที่2นะครับผมที่2เลยผมก็รอ มา test ตรงนี้ครับ19 1912 1910แถวๆนี้นะครับผมก็เป็นโซนที่ กราฟทองคำเนี่ยเบรก ตัวเองขึ้นไปนะครับผมโซนนี้นะครับ แนว buy เยอะหน่อยนะครับผมเพราะว่ากราฟทองคำอาจจะกลับตัวณเวลานี้ก็ได้นะ ประมาณนี้นะครับผมแถวนี้นะครับผม1910แล้วก็มาที่นี่19แล้วก็ 1,900เลยนะครับผม โซน buy อีกโซนหนึ่งนะครับก็เป็น 1,900เนาะแต่ขออย่าให้หลุด 1,900แล้วกันนะครับถ้าหลุด 1,900นี่ลงไปข้างล่างเลยนะครับผมอันนี้โซน buy 3โซนนี้นะครับผมก็ลองดูนะครับแล้วก็ไปย่อย time frame 15 นาทีดูว่ากราฟทองคำเนี่ยมันจะมีแนวหรือมี PA อะไรที่จะทำให้กราฟทองคำเนี่ยดีดตัวขึ้นไปได้นั่นเองครับส่วนขา sell ของผมนะครับผมขา sell ของผมเนี่ยผมก็มองว่า ถ้าไม่หลุด 1930 นะครับ ถ้าไม่หลุด 1930 เนี่ยนะครับ โซนนี้ sell นะครับ sell หรือว่าเพื่อนๆจะไม่รอ sell ก็ได้นะครับผม เพราะว่ามันเป็นการสวนเทรนระยะสั้นๆเนาะ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซน sell ของผมนะครับ โอเคนะครับผม แล้วก็เป้าถัดไปเดี๋ยวผมวัดฟิโบนัชชีจาก high เดิมนะครับ ลงมาข้างล่าง ตรงนี้นะครับ นี่โซน sell ของผมอีกโซนหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นโซนนี้ 195 1970 1950 แถวๆนี้นะครับ ถ้ากราฟไม่มีแรงนะ ก็อาจจะมานี่นะครับ ยังไม่พ้น10ยังไม่พ้น60เลยนะครับผมกราฟทองคำแล้วก็อีกโซนหนึ่งเนาะ อีกโซนหนึ่งเอาโซนนี้แล้วกัน ผมมองว่าน่าจะประมาณนี้นะครับ โซน sell นะครับผม1937 1936 ประมาณนี้นะครับ936 37 แถวนี้ ก่อนจะ40แล้วกัน1940 ประมาณนี้นะครับ โซนประมาณนี้นะครับผมก็ให้ sell นะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมลบ Fibo ก่อนนะครับ อันนี้เป้าใหญ่นะ เป้าใหญ่ เพราะฉะนั้นแผนของเรานะครับผมก็คือว่าถ้ากราฟทองคำเนี่ย มีโอกาสนะครับที่จะเข้ามาในโซนนะครับ ก็หา PA buy กันในระยะ 15 นาทีได้นะครับ time frame 15 นาทีแถวๆนี้นะครับผมก็หา PA buy กันนั่นเองครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่ากราฟทองคำเนี่ยนะอยู่เวลานี้แล้วขึ้นไปแล้วไม่ผ่าน 30 นะครับ เราก็มีโอกาสที่กราฟทองคำเนี่ยอาจจะถีบตัวลงมานะครับ ที่ 1920 แถวๆนี้ก็ได้นะครับผมประมาณนี้ หรือว่ากราฟทองคำเนี่ยมา test ตรงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปนะครับผมถ้าไม่ผ่านก็ลงมาตามปกตินะนั่นเองครับนี่แผน แต่ว่าถ้ากราฟทองคำเนี่ยทำการขึ้นไปด้านบนนะครับ ไม่ผ่านก็ลงมา เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม เด้งไปแล้วก็ขึ้นไปต่อนะครับ ประมาณโซนแบบนี้ เพราะฉะนั้นโซน sell ของเราเนี่ยกราฟทองคำมันอาจจะวิ่งมาที่เดิมแบบนี้นะครับ ที่ตรงๆมาเลยก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ เอาประมาณนี้นะ sell นะครับ นี่นะครับผมส่วน buy ก็รอนะครับรอ ส่วน buy ด้านล่างอาจจะทองคำอาจจะ ลงมา test ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นมา test แบบนี้แล้วก็ขึ้นต่อ แบบนี้ก็ได้นะครับผมเราก็เดาๆกราฟไปนะครับ รอตลาดด้วยเนาะเพราะว่าตลาดสัปดาห์หน้าเป็นอะไรที่ มีความผันผวนแน่ดีไม่ดีพุ่งขึ้นไปเลยนะครับผ่านทะลุ60ไม่ได้เพราะว่ามีแรง buy หลงเหลือนะครับจากสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองครับผมอันนี้ก็เป็นแผนการของเราเนาะก็สรุปประมาณนี้นะครับผมก็กราฟทองคำเนี่ยมีโอกาสที่ จะขึ้นไปอยู่ในโซน 1930 นะครับผมแต่ว่าถ้าสมมุติว่ากราฟทองคำไม่ผ่าน 1950 เนี่ยมีโอกาสที่จะลงต่อยาวๆนะครับผมยังมองเป็นมุมมองขาลงได้ในระยะยาวนั่นเองครับแต่ในระยะสั้นณเวลานี้นะครับผมก็ เราสามารถมองได้ว่ากราฟทองคำเนี่ยมีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นได้นะครับอยู่ในขาขึ้นระยะสั้นๆนั่นเองครับส่วนระยะกลางเนี่ยเราก็ต้องลุ้นนะครับว่ากราฟทองคำเนี่ยจะผ่าน 1950 ได้หรือเปล่าแล้วก็ระยะยาวด้วยถ้าผ่านได้แนวโน้มขาขึ้นมีโอกาสที่จะเป็นไปได้นั่นเองครับในมุมมองของผมก็ในสัปดาห์นี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันเนาะผมมองแล้วก็ให้แผนไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับผม สำหรับใครที่ติดตามก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Gold Buddy ด้วยนั่นเองครับจะได้ไม่พลาดแผนการดีๆในสัปดาห์หน้านั่นเองครับผมก็วันนี้ลาไปก่อนนั่นเองครับสวัสดีครับ